ปลายเดือนมีนาคม ต้นโคลตัสโตพ้นดินขึ้นมาชั่วข้ามคืน ตรงลานหน้าบ้านซุงไซ เราไปเดินเล่นกันตรงทางเดินการ์เดียน เดินข้ามสะพานที่ทำจากไม้ซุง ดอกเล็กๆสีแดงเกาะอยู่ที่ต้นเมเปิลและเชอร์รี่ป่า ต้นกะหล่ำและใบเฟิร์นเริ่มขยายใบในที่เปียกชื้น เมื่อกลับมาที่บ้านเขา ห้องครัวเกือบจะอุ่นจากแสงแดดที่ส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่างที่ปิดไว้ด้วยพลาสติกใส ซุงไซทำน้ำชา เราจิบชากันในความเงียบ เล่าให้ผมฟังเรื่องอุโมงค์สิ ผมเสนอ เขากางแผนที่โลกแล้วชี้ให้ดูแนวสันเขาวิ่งจากตะวันออกข้ามไปทางตะวันตก มองดูเหมือนอยู่ตรงกลางประเทศจีน เขาตบแผนที่ด้วยฝ่ามือของเขา ผนังที่ทำจากไม้สะท้อนความโกรธของเขา ตรงนี้ฉันเกือบจะเป็นบ้า มันเลวร้ายสุดๆ อย่าให้พูดเลย เขาเคยกล่าวถึงด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจเวลาพูดถึงอุโมงค์ แต่ไม่เคยเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น ผมรออยู่ในความเงียบ เขาสั่งขี้มูกในเศษกระดาษเก่าๆ ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องต่อจากที่เขาออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เขาทิ้งหนังสือบทกวีอันหาค่ามิได้เรื่องต้นพลัมเป็นการขอบคุณหุ่นไล่กาไว้ในถ้ำนั้น เวลากลางคืนช่วงยาวนาน มืดและขมขื่น แต่ก็เป็นอันตรายเกินกว่าที่จะเดินทางในเวลากลางวัน มีทั้งทหารเกณฑ์จากในเมืองนักโทษ และทหารที่เดินทางมาจากตอนใต้เดินกันเต็มถนนไปหมด มีทั้งรถบรรทุกเกวียนเทียมม้าและการขนย้ายปืนใหญ่ เขาได้ยินการเคลื่อนไหวแม้ในเวลาหลับ เขาเดินทางสู่ชีอัน เมืองหลวงเดิมของจีนในช่วงราชวงศ์ถัง มีประชากรถึงสองล้านคน เป็นยุคทองของจีน ทั้งในด้านกวีนิพนธ์ ศิลปะ ปรัชญา ทั้งเต๋าและพุทธ ที่ซีอันนี้เองที่จักรพรรดิซือหวงตี้ในก่อนคริสต์ศักราช สองร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นจักรพรรดิองค์แรกที่รวบรวมจีนเป็นอาณาจักรได้สำเร็จ จักรพรรดิซือก็เช่นเดียวกันกับประธานเหมา เป็นคนที่ทารุณโหดร้าย พระองค์ออกคำสั่งให้กวาดล้างบรรดาคัมภีร์ทั้งหลาย บังคับให้ชาวนาทำงานในงานก่อสร้างของทางการ รูปแบบความคิดของขงจื๊อที่สอนให้มีความรับผิดชอบร่วมกัน สมาชิกในครอบครัวจะต้องรับผิดชอบในการกระทำของสมาชิกทุกคน เป็นคุณธรรมที่ฝังรากในจิตใจของชาวจีน กลายเป็นผลดีต่อคำสอนและนโยบายของเหมาในสมัยต่อมา ซุนไซหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าเมืองมาโดยตลอด แต่เขาอดใจไม่ได้ที่จะเห็นนครหลวงซีอันและเจดีย์ห่านป่าที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระไตรปิฎกที่พระถังซัมจั๋งนำกลับมาจากประเทศจีน พระถังซัมจั๋งแปลพระคัมภีร์เหล่านี้เป็นภาษาจีนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ผูก ในเมืองนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ฝูงชนมีความหื่นกระหายที่จะพิสูจน์ความเป็นนักปฏิวัติโดยการตามล่าผู้ต่อต้าน โดยเล่นงานคนที่คิดว่าน่าสงสัย ขอทานเดินเพ่นพ่านในท้องถนน เด็กๆผอมโซเดินอยู่ใต้ภาพประธานเหมาที่ทาสีหยาบๆในโรงพยาบาลท้องถิ่น คนต้องกินรกเด็ก รกเด็กบดเป็นผงเป็นอาหารที่มีวิตามินสูง อาจจะหาซื้อได้ลับๆจากร้านค้าด้วยราคาสูง ซุนไซออกจากเมืองทางประตูด้านตะวันออก เดินทางโดยตรงซอกซอยจนไปถึงเสฉวน รายละเอียดว่าเขาไปได้อย่างไร เขาอยู่ที่นั่นนานเท่าใด เขาเอาชีวิตรอดมาได้อย่างไร ยังเป็นช่องว่างอยู่ เขาจำได้ว่าเขาไปนอนหลับในร่มเงาของพระราชวังของจักรพรรดิองค์แรก และตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงร้องของนกกระยาง ในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาปีนเขาดาบาชาน พยายามหลีกเลี่ยงทหารยาม พวกทหารปิดถนน ตรวจดูหนังสือเดินทางแบบใหม่ที่ท่านประธานเหมาเพิ่งออกมาให้ใช้ จับใครก็ตามที่เดินทาง ซุนไซได้ยินชายที่ใกล้จะตายด้วยความอดอยากพูดถึงรถไฟที่วิ่งลงทางใต้ไปฮ่องกง หน้าของผู้ชายคนนั้นเหมือนใส่หน้ากากคนตาย ในตาของเขาสว่างแต่มีขี้ตากรังโดยรอบ เขาบอกซุนไซว่า ทหารเฝ้าอยู่ที่สถานี แต่เมื่อออกนอกเมืองไปรถไฟจะข้ามสะพาน เมื่อขึ้นไปอยู่บนเขา เวลาที่จะต้องเลี้ยว รถไฟจะต้องชะลอความเร็วลง เขาคิดว่าฉันน่าจะกระโดดเกาะไปบนหลังคาและเดินทางไปฮ่องกงได้ ฉันถามเขาว่าลุงจะไปกับฉันไหม เขาไปไม่ได้ เขาคว่ำหน้าลงไปกับดิน เขาไปไม่รอด เขาต้องตายอยู่แล้ว ซุงไซเดินจากเขามา เดินไปตามถนน เดินผ่านท้องทุ่งที่ใบหญ้าทุกใบถูกเด็ดกินไปหมดแล้ว ถนนเริ่มชันขึ้น มีกำแพงหินทั้งสองด้าน เกวียนที่ขับเข้ามานั้นมีซากศพที่กำลังขึ้นอืด ซุงไซมองเห็นชิ้นส่วนที่ถูกตัดออกไปกำลังถูกหนอนชอนไช ลำตัวถูกแหวะออกเพื่อล้วงเอาตับหัวใจ คนที่กำลังจะตายกินศพคนที่ตายแล้ว ฉันร้องกรี๊ด จอจี้ นิ้วของเขาเคาะอยู่บนโต๊ะ ฉันต้องลงไปนอน คุณพระช่วย ไม่ต้องพูดถึงพระเจ้า ไม่ต้องพูดถึง ไม่มีพระเจ้า ไม่ต้องพูดถึงสวรรค์ ไม่ต้องพูดถึงนรก นรกก็ไม่ใช่ศาสนาของฉัน เขาไม่เคยรู้สึกงุ่นง่านหงุดหงิดมาก่อน แต่ไม่ช้าเขาก็สำรวมสำรวมอารมณ์ลงได้ ฉันเชื่อในความกรุณา แต่ฉันไม่รู้สึก ฉันวิ่งหนี เขาเอานิ้วทิ่มลงไปที่แผนที่ หนี วิ่งหนี เขาเดินลึกเข้าไปในดาบาชาน ปีนเข้าไปในป่าโอ๊กและเฟอร์นิเอ่ออะไร ป่าโอ๊กเฟอร์ เฟอร์และแห้ว หมอกเคลื่อนตัวลงมาจากบนยอดเขา ลงมาปกคลุมเขา เขาเดินโดยไม่หยุดพักป่าไม้นั้นไม่ช้าก็ผ่านมาถึงไม้พุ่มเตี้ยที่ถูกลมพัดจนลู่และทุ่งหญ้าที่แห้งแล้ง ทางเดินนี้นำไปสู่ช่องทางผ่านระหว่างภูเขา เขาพบหญ้าเขียว ใบสะระแหน่รสชาติจัดจ้านในป่าเขา หมอกม้วนตัวหนาขึ้น ไม่ช้าเมฆก็เปิดช่องมองเห็นทิวทัศน์ยาวลงไปทางใต้ มีทั้งทุ่งหญ้าและแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยว ยอดเขาถูกปิดบังด้วยเมฆ หมู่บ้านที่โผล่ออกมาเมื่อที่ราบกว้างขึ้น รางรถไฟโค้งเลียบไหล่เขาเข้าชานเมือง สถานีรถไฟมีหลังคาปิด ที่ชานชาลาคลาคล่ำไปด้วยทหาร รางรถไฟวิ่งผ่านตัวเมืองแล้วข้ามสะพาน แล้วย้อนกลับเข้าไปตามแนวภูเขาอีก เขาเดินไปตามทางลาด จนกระทั่งพบทางเดินที่อยู่ข้างล่าง ค่อยๆ คลำทางไปจนถึงแนวต้นสนที่สูงชันไปสิ้นสุดที่รางรถไฟ อากาศร้อนทีเดียว เขาเหงื่อท่วมตัว เสื้อผ้าเหม็นสาบ เขาลื่นไถลลงมา ขณะเดียวกันคอยกวาดสายตามองว่าจะมีคนเห็นหรือไม่ เขาเอาหญ้ามาทำหมอน หลังพิงแนวเชิงเขา เขานั่งลงปล่อยใจให้ความคิดล่องลอยไป ตอนแรกเขาไม่ทันสังเกต มีผู้หญิงและเด็กซ่อนอยู่ในแนวหินใกล้ๆกันนั้น สามีของเธอถูกฆ่าตายเพราะแอบซ่อนอาหาร ซุงไซอธิบาย เพื่อช่วยชีวิตลูก เธอจึงต้องหนี โอ้ จอร์จี้ ลูกดูดนมเธอ แต่เธอไม่มีน้ำนม เขาอ่อนแอเกินกว่าที่ร้องออก เขาเล่าให้ฟังว่าเธออายเขามากเพียงใด ผ้านุ่งเธอเปื้อนเลอะเทอะเหมือนกับคนอื่นที่เป็นโรคท้องร่วงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ท้องร่วงเป็นสัญลักษณ์ของความอดอยาก เด็กก็เหมือนกัน เลอะเทอะไปด้วยกัน เธอเข้ามาจับมือซุงไซอ้อนวอนขอให้ช่วย เธอเข้ามาจูบที่เท้า เมื่อเธอก้มลงนั้น เด็กครางอยู่ในอ้อมแขนของเธอ ซุงไซเอาหญ้าเขียวๆที่เก็บมาจากบนเขาให้เธอ เธอใส่ปากเคี้ยวแล้วคายออกมาเพื่อจะป้อนเด็ก แต่เด็กไอออกมา เธอเองพยายามกิน แต่อาเจียนทันที เอามือปิดหน้าไว้ เสียงนกหวีดกรีดสายลม แผ่นดินสะเทือน รถไฟเลี้ยวได้เข้ามาหา ตรงหัวรถจักรมีรูปดาวสีแดง รถไฟขบวนนั้นยาวมาก มีขบวนผู้โดยสารอยู่ด้านหน้าบรรทุกทหาร ตามด้วยขบวนรถสินค้ายาวเหยียด ควันดำจากถ่านหินที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงพ่นควันโขมงขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อขบวนหน้าผ่านไป มีคนประมาณสิบสองคนโผล่ขึ้นมาจากไหล่เขาข้างทางแล้วกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถไฟ ผู้หญิงคนนั้นกำลังตั้งท่ากระโดด ซุงไซจับเธอไว้แน่น คอยก่อน เขาพูด เธอส่งลูกให้เขาอุ้ม รถไฟวิ่งด้วยความเร็วประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง ขบวนรถผู้โดยสารผ่านไปเพียง สองถึงสาม ฟุต ทางด้านล่างต่อจากนั้นเป็นตู้รถสินค้าสีเขียวแก่ สีแดงและสีน้ำตาล ตู้รถสินค้าจะมีขนาดยาวกว่า ด้านบนมีช่องเปิด ตู้รถสินค้าจะบรรทุกหมูจากดินแดนที่แห้งแล้งเข้าสู่ในเมือง กลิ่นขี้หมูและกลิ่นสกปรกชวนให้คลื่นเหียน เขาจับแขนผู้หญิงคนนั้นไว้จนตู้สุดท้ายมาถึง